พัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งค่อนข้างจะใหม่สำหรับคนไทยนะครับ อาจจะต้องมี สาระที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มบริโภคเฉพาะนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้นะฮะก็อยากจะเรียนถามว่าเรามีแผนการประชาสัมพันธ์ หรือว่ามีแผนที่จะสื่อสารกับผู้บริโภคให้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่อง ข้อดีของนมออร์แกนิกเนี่ยอย่างไรนะครับ ก็ขอถามหน่อย
ค่ะคืออันดับแรกเลยนะคะ ก็ทำการประชาสัมพันธ์โดยผู้จัดทำโครงการเองนะคะ ประชาสัมพันธ์ไปยังเพื่อนๆในมหาวิทยาลัย และในชุมชนที่ใกล้เคียงค่ะ อีกทั้งยังประชาสัมพันธ์ไปที่เกษตรกรด้วยนะคะ ที่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้วก็จะเริ่มประชาสัมพันธ์จากกลุ่มเล็กๆนะคะ เพราะว่า กำลังเรายังมีไม่มากพอค่ะ ก็จะประชาสัมพันธ์ว่า นมที่แบบที่เลี้ยงแบบออร์แกนิกเนี่ย เวลาดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่มีสารพิษตกค้างอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีในการเลี้ยงเลยค่ะ เป็นนมที่ปลอดสารพิษจริงๆอะค่ะ
อยากถามว่ามีรูปแบบแล้วก็ช่องทางในการประชาสัมพันธ์ยังไงบ้าง
ค่ะจากช่องทางที่ประชาสัมพันธ์นะคะ คือช่องทางแรกเนี่ยเราก็จะใช้ ตัวมหาวิทยาลัยของเราค่ะเพราะว่านักศึกษาเยอะใช่ไหมคะจะเห็นได้ว่าการที่นักศึกษาเนี่ย มหาวิทยาลัยของเราก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีนะคะ วิทยุของมหาลัยนะคะจะ มีประชาสัมพันธ์ทุกวันคือการรับรู้เนี่ยเราต้องสร้างการรับรู้จากจุดเล็กๆค่ะ จะเห็นได้ว่าการรับรู้จุดเล็กๆนะคะ จะขยายวงกว้างค่ะ ให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ถึงข้อดีของนมออร์แกนิกนะคะ แล้วการที่เรานะคะมีวิทยุแล้วก็วิทยุชุมชนค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเข้าไปพูดคุยแล้วก็คลุกคลีกับชาวบ้านนะคะจะเห็นได้ว่าการที่เราเข้าไปเนี่ยเรารับรู้ถึงปัญหาค่ะ ว่าโคนมเขาเป็นยังไงค่ะแล้วก็บอกเขาว่าถ้าเขาดื่มนมอย่างนี้นะคะเขาจะมีสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะ แผ่นพับค่ะ การที่เราทำแผ่นพับเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะแจกตรงจุดกลุ่มเป้าหมายค่ะ การที่นักเรียนนักศึกษานะคะ ที่เราจัดตั้ง Love Milk Love Health Shop นะคะ เป็นการสร้างจุดกระจายความรู้ค่ะ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเข้ามาเนี่ยการเป็นการโฆษณาแบบปากต่อปากนะคะ การโฆษณาแบบปากต่อปากเนี่ยก็จะไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยผู้บริโภคคนหนึ่งไปยังผู้บริโภคอีกคนหนึ่งต่อๆไปเรื่อยๆอะค่ะ
ถามว่า ถ้าฟังเมื่อกี้หมายถึงเกษตรกรรอบๆมหาวิทยาลัยเป็นผู้เลี้ยงถูกไหมครับ ทีนี้ในการติดตามตรงนี้ควบคุมคุณภาพมีกระบวนการอย่างไรครับ
ก็คือว่าเราหนึ่งในหนึ่งเดือนนะคะ เราต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคือเราไม่ได้เลี้ยงโคนมเองอะค่ะคือว่าเราเข้าไปทำโครงการนี้ให้กับเกษตรกรค่ะ เกษตรกรเราจะมีการตรวจสอบคุณภาพโดยการที่ในหนึ่งเดือนนะคะ ในหนึ่งเดือนเนี่ยเจ้าหน้าที่สหกรณ์เนี่ยเขาจะเข้าไปตรวจสอบคุณภาพค่ะว่าวัวกินหญ้าอย่างนี้ใช่หรือเปล่ามีสารเคมีหรือไม่อะค่ะ
ค่ะ ก็
ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจ แล้วก็ติดใจอยู่นิดนึงว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่อยู่โดยรอบ มหาลัยนะแล้วก็ บริเวณสหกรณ์หรือเกษตรกร แต่เห็นบอกว่าอยากจะผลิตนม UHT ซึ่งมันน่าจะเป็นการทำตลาดที่มันใหญ่กว่านั้นนะแล้วก็กระบวนการมันค่อนข้างซับซ้อนทำไมถึงตัดสินใจเลือก UHT ไม่เป็นพาสเจอไรส์คือนอกจากผลิตภัณฑ์ที่ว่าตอนต้นแล้วเนี่ยไอ้แปรรูปทำไมจะแปรรูปเป็น UHT มีเหตุผลอะไร
คือ UST เนี่ยเราจะเป็นการจับมือกับธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็จะรับของเขามาขายด้วยค่ะ เป็นนมที่ผลิตขึ้นมาใหม่คือเป็นนมปลอดสารพิษนะคะ อย่าง นมที่เป็นนมสดเราก็จะมีด้วยค่ะในร้านที่แปรรูปก็จะเป็นฟรุตสลัดนมสดเต้าหวยนมสดนะคะแล้วก็เป็นไอศครีมนมสดนะคะคือเอานมสดไปแปรรูปอีกทีนึงค่ะเพราะจะเก็บได้นานกว่าค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณน้องๆจากทีมมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิสุพรรณบุรีค่ะ ในช่วง